ฝากแจ้งเตือนพี่น้องครับช่วงหน้าหนาวนี้อากาศแห้งนะครับไฟอาจสิไหม้บ้านบึมๆได้ต้องเบิ่งนะครับเรื่องของฟืนไฟให้มันดีนะครับนี่ก็คือเกิดเหตุอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับเหตุเกิดไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนที่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิเสียหายทั้งหลังครับเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ
อืม ค่ะ
นี่แหละครับอยู่ที่ บ้าน หัวหนองนะครับตำบลหนองบัวระเวอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับบ้านเลขที่สองสี่สองทับสองหมู่ที่สี่ครับเจ้าของบ้านคือนายเสถียรถาพรอายุห้าสิบหกปีครับซึ่งระหว่างเกิดเหตุนะครับไปเฮ็ดธุระนอกบ้านนะครับหลังได้รับแจ้งเนี่ยก็คือมีผู้เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าไฟไหม้บ้านก็เลยนะครับเฝ้ากลับมาเบิ่งนะครับแล้วก็มีการประสานเจ้าหน้าที่ปภเทศบาลหนองบัวระเวได้นำรถดับเพลิงเข้าตรวจสอบและให้การช่วยเหลือเป็นการด่วนนะครับที่เกิดเหตุครับเป็นบ้านไม้สั้นเดียวยกพื้นสูงพ่อเปลวเพลิงลูกใหม่อย่างรุนแรงครับเจ้าหน้าที่ก็เลยได้ใส่น้ำสีดกว่าสามสิบนาทีก็เลยควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ครับแต่ว่ากะใหม่ทั้งหลังเลยนะครับเนาะก็ยังมีพระเครื่องหรือว่าสิ่งของมีค่าที่เอาออกมาบ่ได้นะครับกะหายไปกับเปลวเพลิงนะครับเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องให้นะครับเจ้าหน้าที่ทางสปทหรือว่าพิสูจน์หลักฐานนะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดไฟไหม้อีกเทื่อนึงครับ